ไอ้สองคนนั้นอย่าเสือกยืนงงพามันกลับไปซะ
ฝากไว้ก่อนเถอะ
นะ มาช่วยฉันทำไม
ข้าก็ผ่านมาเรื่อยเปื่อย เห็นไอ้สามตัวนั่นน่ะ มันบุกมาที่เพิงข้า ข้าก็เลยมาดูมันว่ามันน่ะทำอะไรกัน
เป็นคุณกับฉัน จะขอจดจำเอาไว้
เฮ้ยเดี๋ยว ที่ว่าพ่อแม่พี่เองอ่ะโดนพม่าฆ่าเนี่ยมันจริงเหรอ
นะ เป็นคนที่ไหน
เองจะรู้ไปทำไม ฮะไอ้หนู
นะ คงเป็นทหารหนีทัพมากระมัง
<laughs> เฮ้ยไอ้หนู ข้านี่ชักจะรักเองซะแล้วสิ เองต้องพูดถูก ข้าคือทหารหนีทัพ ทหารที่เขาไม่ต้องการข้า เองอยากจะฝึกมวยไหม
ฝึกมวย ฝึกทำไมนะ
เฮ้ย ไอ้นี่ถามพี่ลึก ก็เอาไว้ป้องกันตัวสิวะ
น้าเป็นครูมวยเหรอ
เฮ้ยนี่ถามไม่เข้าเรื่องเลย พูดมาคำเดียวอ่ะเองอยากจะฝึกมวยไหม
ไม่อยากอะ ฉันไปก่อนละ
ทำไมไม่ไป
ฉันยังไม่รู้ชื่อน้าเลย
ข้าไม่มีชื่อ
อีกอย่างนะ ฉันจะบอกว่าฉันเปลี่ยนใจแล้ว จะขอฝึกมวยกับน้า
แต่ข้าก็เปลี่ยนใจแล้วเหมือนกัน ข้ายังไม่สอนอะไรทั้งนั้น
น้า
ไอ้นี่มัน บ้าแล้วเว้ยอะไรของมันวะ เอ็งมาทำไม
นะ ฉันอยากหัดมวยอ่ะ ช่วยสอนฉันหน่อยสิ
ไอ้หนูเอ้ยเอ็งกลับไปซะเถอะ อย่ามากวนใจข้า